สวัสดีพี่น้องปองปาย ผู้เฒ่าผู้แก่ พ่อแม่และเด็กน้อย ย่าคูและย่าซา แม่ซีและทายงอีหลาคำแพงมื้อนี้เป็นมื้อที่สอง เครื่องจักรเริ่มเข้าเคลียร์พื้นที่ เริ่มเข้าสู่โหมด ทำมาหากิน เป็นจริงเป็นจังในบัดนี้ หลังจากที่ เหลวไหล บ่มีงานเฮ็ดนี่เป็นปีแล้ว หมายถึงบ่มีงานที่สิมีรายได้เป็นชิ้นเป็นอันเป็นปีหลังจากที่ ใช้ชีวิตอยู่กับโควิด1 ปีกว่าๆตัวเบาวิวเลย เบายันจิตวิญญาณ กระเป๋าสตางค์นี่ยิ่งเบาไม่ต้องถือ ไม่รู้จะถือมาทำไมทั้งกระเป๋ามีแต่บัตร ใช้ทำสากกระเบืออะไรก็ไม่ได้ วันนี้เป็นวันที่สอง ของการเริ่มโรงงานปรับพื้นที่ ต้องถอนหายใจ ดูสภาพพื้นที่เรา อยากจะบอกว่าท้าทายมาก กับทำพื้นที่แบบเนี้ย ให้มันเป็นสีเขียว ก็ ถือว่าเป็นความท้าทาย เป็นความท้าทาย พิสูจน์ความพยายามนี่ว่า ทำแบบเนี้ยมันจะเลี้ยงตัวเองได้จริงไหม เราติดตามกันวันนี้เป็นวันที่สองดูผลงานการปรับพื้นที่ว่าเราจะทำไปได้เยอะแค่ไหนแล้วเราจะใช้เวลา ใช้เงินสักเท่าไหร่ จริงๆจ้างผู้รับเหมาเนี่ยเขาไม่เหมานะเขาบอกงานลักษณะนี้ เหมาตายห่าเลย เขาบอกทำไปจ่ายไป มันก็เข้าท่า เพราะมันเป็นงานที่ ทำกับจินตนาการ เด็กเขาบอกอย่างนั้นเนาะคนรับจ้างเนาะ เราก็จะเชื่อเขาแล้วเราก็จะ อดทนแล้ว ติดตามว่า พัฒนาการต่อไปต่อไปและต่อไปมันจะเป็นยังไงยังไงอย่าลืมติดตาม มึนเมาChannelดูแล้วชอบ กดไลค์ดูแล้วใช่กดแชร์ ฝากติดตามความไร้สาระอิมบลึกชึกฉัก แต่ว่ามันก็เป็นความบันเทิงที่เบานะไอ้ความไร้สาระของ YouTube ที่ นึกจะมาก็มานึกจะไปก็ไปบางทีเหมือนไม่มีประโยชน์แต่บางทีมันก็คือความเพลิดเพลินที่เบา ก็ไม่ต้องหนัก ไม่หนักหูหนักตาไม่หนักอกหนักใจสบายใจยีหลาคำแพง สุขสบายดียามเช้า กินข้าวเช้าข้าวงายเรียบร้อยบัดที่นี้เฮาสิเฮ็ดเวียกเด้ มาเอาฟืนไปต้มน้ำชงกาแฟ มาตัดไม้ ไปตอกหลักตีลาย ให้ คนขับแมคโคร เวียกคนละอย่าง ไปอ้ายสิพาไปหาตัดไม้ เอาไม้ ไม้หยังก็ได้ ที่มันพอหาได้เอาไปตอกหลักขึง ดึงเชือกตีลาย เพื่อให้ คนขับเครื่องจักรได้เข้าใจง่าย โอ้ยฮ้อนหลาย พี่น้องเอ้ย ออกไป ถืกแดดว่าหั่นว่าแม่น พระอาทิตย์เหี่ยใส่เอาโลดเว้ย จั่งใดจั่งไปฮ้อน อยู่เบิ่งอยู่ไกลๆนี่ ติดตามผลงานอยู่ไกลๆ เป็นตารอดบ่ล่ะพี่น้องป้องปายทั้งหลาย อยากมีชีวิตเกษตรแดดมันก็เป็นตาย้านแท้ แดดอุบาทอุบายอุบาทอุเบี้ยแดดฮ้อนว่าแม่น พระอาทิตย์ เหี่ยใส่เอาโลดอุ้ยฮ้อนว่า ฮ้อนฮอดดาก ฝั่งนี้เป็นฝั่ง ฝายน้ำล้นเป็นฝั่งน้ำออก เป็นฝั่งน้ำออก เราจะไม่ให้มันตรงกับทางน้ำเข้า เราจะปัดน้ำเข้าตรงแก้มลิง อาศัยไหลของ เกาะฝั่งทางนี้ ฝั่งทางนี้จะเป็นเกาะ ส่วนตรงนี้ เนินมะขามเทศเนี่ย เราจะเนรมิตภูเขาส่วนตัวเล็กๆตรงนี้ เอาไว้ทำบ้าน ติดตามกัน ว่าการเนรมิต ภูเขาจำลองหรือว่าโนนบ้านผมเรียกโนนเนี่ย มันจะเป็นยังไง ตั้งใจจะเอาบ้านขึ้นมาไว้ตรงนี้ ส่วนจะเมื่อไหร่อีกเรื่องหนึ่ง ตอนนี้เอาพื้นที่ให้สวยก่อน บ้านข้างเคียงเขาทำฟาร์ม บ้าน ผู้ใหญ่บ้านนี้เป็นเจ้าบ้านที่ให้การต้อนรับดีมากเมื่อคืนพาไปนอนที่ บ้านพักกลางน้ำส่วนตัวด้วย ตรงนี้ก็เป็นบ่อน้ำเก่า เป็นแก้มลิงเดิมบ่อที่สอง ผู้ใหญ่แกก็ขยายพื้นที่ทำเป็น บ่อน้ำ บ่อรับน้ำ ลูกเล่นฟังก์ชันแกเยอะมาก ถนนเส้นนี้เดิมที อดีตเคยเป็นคลองสาธารณะ แต่น้ำไม่ไหล น้ำธรรมชาติไม่มามาแต่น้ำผิดธรรมชาติ มาทีท่วม แล้วก็หาย ก็ ชุมชนเขาก็ตัดสินใจทำเป็น คลองทำเป็นถนนสาธารณะ ก็เข้าท่าไปอีกแบบ ร้อนมาก แต่เราก็ ใจสู้ ความเจริญกำลังจะมาเยี่ยมเรา มีร่มไม้อยู่ร่มเนี้ย ซึ่งเป็นของเดิม ไม้ของเดิมเนี่ยเราจะเหลือไว้ ตรงเนี้ยลานตรงเนี้ยเป็นแปลงนา นึกจินตนาการดูเป็นแปลงนาแล้วไม้นี่จะเหลือไว้ตรงนี้จะเป็นสวน ตรงนี้เป็นสวนหย่อม บ้าน ไม้ไผ่จะอยู่ตรงนี้ก่อน จนกว่าดินจะแน่น พื้นที่จะ สวยแล้วเราค่อย ย้ายบ้านขึ้นไป ตรงภูเขาจำลอง แดดก็ฮ้อนฮ้อนพี่น้องเอ้ย นี่ฮ่มไม้ต้นสะเดาอยู่ต้นเดียว พอได้หลบ นอนเบิ่งเพิ่นเฮ็ดเวียก ขับบ่เป็นก็เลยเบิ่งอย่างเดียว ให้กำลังใจทีมงาน เบิ่งเพิ่นปั่นภูเขาน้อย ค่อยๆ ไล่ฟัดน้ำเก่าออก ขุดขยายขอบรอบนอกซะก่อน เอาชั้นนอกเพื่อระบายน้ำออก แล้วก็ขุดใส่ตัวกลาง ตัวกลางเฮ็ดเป็นสะดือแก้มลิง เลี้ยงปลาบึกเนาะ ตัวเท่างู เอาปลาขึ้นตัวหนึ่งเด้ แจ้งผู้ใหญ่บ้าน เอิ้นคนมาช่วยกิน อยู่ดีมีแฮง นอนเว็นจักคราวก่อนเด้อ พาเบิ่งงานรอบบ่าย ขี้ลาคำแพง แดดฮ้อนคักหลาย หลบมุม รีสตาร์ทรถอยู่ผู้เดียวเบิดมื้อ อยู่ในรถ การขุดทีละฝั่งทีละฝั่ง ความชุ่มก็ไม่ถึงชั้นล่าง ด้านล่างเป็นดินเหนียว สะอาดบริสุทธิ์ <laughs>